เปิดประเดิมคู่แรกเลยครับ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ แล้วโอกาสนี้ครับขอเชิญคุณจมรได้กล่าวเปิดการแข่งขันครับ
ครับก็ขอสวัสดี ท่านผู้ชมทั้งในสนามและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ จากการที่บริษัทผลิตภัณฑ์และวัตถุก่อสร้างจำกัด ร่วมกับสนามมวยช่อง เจ็ด เอช ดี จัดการแข่งขันมวยรอบปูนเสือ ศึกมวยปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ โดยบริษัทยังให้การสนับสนุนเงินรางวัลแก่นักมวย ตามลำดับดังนี้ ชนะเลิศได้รับเงินรางวัล หกแสน บาท พร้อมเข็มขัดแชมป์และถ้วยรางวัล รองชนะเลิศได้รับเงินรางวัล สามแสน บาท อันดับสามได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และอันดับที่สี่ได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท โดยทุกอันดับก็จะได้รับ รางวัลปูนเสืออีกคนละห้าตัน ครับบริษัท ต้องขอขอบคุณผู้ชม ทั่วประเทศที่ได้ติดตามมวยรอบปูนเสือด้วยดีมาตลอด ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน ที่ได้ ร่วมกันเสนอข่าว มวยรอบปูนเสือ มาตลอด ยี่สิบสี่ ครั้ง ขอขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร ที่ได้คัดเลือกคัดสรรนักมวยดีๆเข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือ และเพื่อให้การ ดำเนินการแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้ ผม ในนามของ บริษัทผลิตภัณฑ์และวัตถุก่อสร้างจำกัด ใครขอเปิดการแข่งขันมวยรอบปูนเสือ ศึกมวยปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ณ บัดนี้ครับ
ครับขอบคุณครับคุณจมรเลยขอบคุณครับผู้แทนปูนเสือ บริษัทผลิตภัณฑ์และวัตถุก่อสร้างนะครับจำกัดนะครับแล้วก็คุณชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์กิตติมศักดิ์ ของสนามมวยไทยเจ็ด